ตามภาษาชาวเน็ต
เฮ้ยมันเป็นสีชมพูเปล่า
เป็นดอกซากุระดองเกลือข้างในค่ะ
อ๋อใน TikTok แม่ สงสารแม่ลีแล้วนะ แม่แต่งเวอร์ <laughs> สงสารแม่แล้วอ่ะ
ตัวซอสจะเป็นซอสโคโรมิสึนะครับผม ตัว ด้านบนจะเป็นผงถั่วที่โรโกะนะครับผม
อุ๊ยน่ารักมาก
ด้านในจะเป็นซากุระนะครับผม
อันนี้ต้องราดไหมครับ
ตัวซอสจะมีความหวานนะครับ
อุ๊ยอันนี้น่ารักมาก
ลูกค้าชอบหวานมากก็ใส่เยอะครับ
จริงๆกุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำมาก อุ๊ยน่ารักอ่ะที่นานไปพับกระดาษนี่เอง
ลองใส่ทีละน้อยๆดูก่อนนะครับพอดีตัวซอสจะหวานมากครับ
มันอันนี้คือ เขาจะหวานมากเลยเหรอคะ
เป็นโคโร
มันคือ
คือหมดละตอนเนี้ย
มิสึครับ
ถ้าไม่ใส่แล้วจะอร่อยไหมคะ
เป็นชอบกินหวานไง
ไม่อร่อยครับ
อาจจะไม่อร่อยเหรอ
ชอบ
ใช่เหรอ เป็นไข่ดาวเลย
ดอกไม้ด้านในจะเป็นดอกซากุระนะครับ
เอาไปฝากพี่จุ๋มไหม
กินได้ไหมครับ
อะไรนะครับผม
ดอกซากุระ
ทานได้ครับผม
ใส่มากลางถ้วยขนาดนั้น
พี่จุ๋มหนูขออนุญาตกินดอกซากุระนะคะ ที่พี่จุ๋มชอบนะ
ใช่ใช่
ลูกอีช่างติ กลับมายังกินอยู่จริงนานมากพารากอนที่ฉันใฝ่ฝัน
เป็นปกติ
ไม่แต่วันนี้คนเราเยอะด้วยไง เขาเลยต้องทำหลายคน
ปกติจะต้องเป็น17 คน
ไปอาบน้ำกินข้าวแล้วแก้มบุ๋มยังกินไม่เสร็จเลย
เค็ม อะไรอ่ะดอกไม้ ดอกไม้เค็มเหรอดอกไม้ตรงกลาง
อร่อยอ่ะ อุ้ยจะกินดอกซากุระนะ อืม
เป็นไง
ก็เหมือนกินหญ้ากินอะไรอย่างเงี้ย
กินเยอะ ไหนวะ เอ้ยน้องเป็นอย่างนี้หรอกินน้องไม่ลง
เปรี้ยว บอกเลยว่าเปรี้ยว
เขาบอกว่าพี่จุ๋มกิน พี่จุ๋มร้องไห้แล้วก็บอกกินซากุระ
หนูไม่ได้กินเพื่อพี่จุ๋มเลยเนี่ย
เอาจริงป่ะพี่ EQ ยังไม่อิ่ม
เก็บอันนี้ไปฝากจุ๋มมารีบัวไล
อืม
ดอกไม้ไปฝากจุ๋มมารี
เรากินซากุระพี่จุ๋มไปแล้ว
ซากุระพี่จุ๋มเอาไปให้พี่จุ๋มซากุระ
บอกว่าหนูพาซากุระกลับมาด้วยค่ะ
โตเกียวมีอะไรเที่ยว
จะมาขอส่วนบุญ ไม่หนูอิ่มแล้ว
เอาไปให้พี่จุ๋ม ก็มาดี
ญี่ปุ่น
เลือกเลย นี่แหละพี่จุ๋มชอบ
ทุกคนจะลงไลฟ์จริงๆละ
อะไรวะ คิว
เที่ยวอย่างเงี้ยไม่ค่อยรู้หรอกว่าเป็นยังไง
น่ารักปะ
อุ้ยน่ารัก
เก็บให้จุ๋มก่อน
ต้องไปด้วยกันนะ
กว่าจะแบกไปถึงก็คือพัง
พักค่ะจริงจะไปแล้วค่ะทุกคนอ่ะพี่พีล่าหน่อยค่ะพี่บุ๋ม เราอยู่กันมา5 ชั่วโมง52 นาที นอนมอ แคป อร่อยไหมซากุระ ถ้าคืนนี้ยังไงเดี๋ยวไลฟ์ใหม่นะคะ บ๊ายบาย